สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้านยูทูป พบกับท่านผู้ชมเช้าวันนี้ 30 มกราคม 2566 ทันข่าวเช้านี้ครับ 7:20 น.โดยประมาณครับ ไทยพร้อมยิงดาวเทียมสำรวจโลก มาตรฐานระดับ industrial grade ดวงแรกของไทยปีนี้ครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสาร จากเว็บไซต์ของรัฐบาล ที่ ข่าวคณะโฆษกนะครับ ได้ขึ้นข่าวนี้ทางเว็บไซต์รัฐบาล ข่าวคณะโฆษกเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2516 นะครับพาดหัวข้อข่าวว่าคืบหน้ากิจการอวกาศ ไทยพร้อมยิงดาวเทียมสำรวจโลกมาตรฐานระดับ industrial grade ดวงแรกของไทยปีนี้ นะครับ รายละเอียดครับเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2566 นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงความคืบหน้าการส่งดาวเทียมสำรวจโลก สู่อวกาศซึ่งเป็นดาวเทียมสำรวจดวงแรกของประเทศไทยในระดับ industrial grade นะครับ จากผลงานของ 20 วิศวกรดาวเทียมไทยที่ได้พัฒนาร่วมกับองค์กรต่างประเทศที่มีความเชี่ยวชาญ ความชำนาญและมีชื่อเสียงระดับโลกด้านเทคโนโลยีอวกาศ โดยทางสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศคาดว่านำส่งดาวเทียม ในปี 2566 นี้นะครับ ทั้งนี้การดำเนินงานของ ดาวเทียม อันนี้ออกเสียงว่าอย่างไรก็ไม่ทราบ ดาวเทียมเทียส2หรือเปล่าเนี่ยแบ่งเป็น 3 ส่วนใหญ่ๆคือ 1. ดาวเทียมหลัก ดาวเทียมหลัก 1 ดวง และดาวเทียมเล็ก 1 ดวงแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยดาวเทียมหลักหรือ main satellite ขนาด 425 กิโลกรัมเป็นดาวเทียมที่สามารถบันทึกภาพรายละเอียดสูง 50 เซนติเมตรเป็นดาวเทียมปฏิบัติการเพื่อใช้ปฏิบัติงานด้านติดตามพื้นที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ งานด้านความมั่นคงและงานบริหารจัดการเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆในภาวะวิกฤตส่วนดาวเทียมเล็ก ขนาด 100 กิโลกรัมเป็นดาวเทียมสำรวจทรัพยากรดวงแรกที่มีมาตรฐานในระดับ Industrial Grade ที่ออกแบบและพัฒนาโดยทีมวิศวกรดาวเทียมของไทยกว่า 20 คน การพัฒนาดาวเทียมคาดว่าดาวเทียมทั้งสองดวงจะขึ้นสู่วงโคจรในปี 2566 นะครับ 2. ทดสอบและประกอบดาวเทียมแห่งชาติ ศูนย์ทดสอบและประกอบดาวเทียมแห่งชาตินะครับ ศูนย์ทดสอบและประกอบดาวเทียมแห่งชาตินี่ตั้งอยู่ณอุทยานรังสรรค์นวัตกรรม อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี เป็นศูนย์ที่มีอุปกรณ์เครื่องมือและห้องปฏิบัติการที่ทันสมัยได้มาตรฐานสากล เพื่อรองรับการพัฒนาชิ้นส่วนอุปกรณ์สร้างประกอบและทดสอบดาวเทียม นะครับ ตั้งแต่ CubeSat ตั้งแต่ CubeSat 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 จนถึง SmallSat ในประเทศไทย และใช้ในการทดสอบดาวเทียม TS2A ก่อนนำส่งดาวเทียมขึ้นสู่วงโคจร 3. การพัฒนาแอปพลิเคชันภูมิสารสนเทศเพื่อการใช้งานภูมิสารสนเทศชั้นสูง ประกอบการตัดสินใจในระดับนโยบายให้กับรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เน้นการผสมผสานของโซลูชัน ใน 6 ด้าน ตามภารกิจสำคัญของประเทศได้แก่ 1 ด้านการเกษตรและความมั่นคงทางอาหาร 2 ด้านการบริหารจัดการน้ำแบบองค์รวม 3 ด้านการบริหาร ด้านการจัดการภัยพิบัติ 4 ด้านทรัพยากรธรรมชาติและระบบนิเวศ 5 ด้านการวางแผนพัฒนาเขตเมือง 6 ด้านความมั่นคงที่จะสามารถนำไปขับเคลื่อนและสร้างนโยบายในระดับชาติอย่างมีประสิทธิภาพ นางสาวรัชดากล่าวต่อว่าการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและส่งเสริมให้เกิดอุตสาหกรรมอวกาศ เป็น1ใน 10 New S Curve หรืออุตสาหกรรมใหม่แห่งอนาคตของประเทศไทย ที่รัฐบาลส่งเสริมและสนับสนุนอย่างเต็มที่ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันกับประเทศอื่น ซึ่งส่งผลต่อการกระตุ้นการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างการกระจายรายได้ สร้างความมั่นคงทางสังคม ทั้งนี้นอกจากการขับเคลื่อนโครงการดาวเทียมแล้ว รัฐบาลยังได้มีการดำเนินการในภารกิจสำคัญอื่น อาทิ การจัดทำร่างพระราชบัญญัติกิจการอวกาศเพื่อส่งเสริมความร่วมมือเทคโนโลยีอวกาศและดำเนินกิจกรรมอวกาศระหว่างประเทศ และการส่งเสริมการลงทุนอุตสาหกรรมการบินและอวกาศในพื้นที่ EEC เป็นต้นนะครับ ทั้งหมดก็เป็นข่าวเช้าวันนี้นะครับ 30 มกราคม 66 ที่ทางช่องปอนด์ บ้านยูทูป ได้นำมาเผยแพร่แชร์ต่อ จากเว็บไซต์ของรัฐบาลที่เขาขึ้นข่าวตั้งแต่วันที่ 26 มกราคม 2566 ครับ สรุปไทยจะส่งดาวเทียมดวงแรกขึ้นสู่อวกาศ ปีนี้ครับ สวัสดีครับ